สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องหลานยายลี ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับ ที่กรุณาดูช่องน้อยๆที่แอบอยู่ตามซอกหลืบของ YouTube ช่องนี้นะครับ แรงบันดาลใจสำหรับการทำคลิปนี้นะครับ มันเกิดจากตอนที่ผมอ่านหนังสือบางเล่ม แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันสนุกจัง อยากให้คนอื่นได้อ่านบ้างหรือได้รู้เรื่องราวบ้างนะครับ พอมานึกอีกทีก็หนังสือบางเล่มอาจจะหายากเลิกพิมพ์ไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจงั้นทำคลิปดีกว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสได้อ่าน รวมไปถึงลุงป้าน้าอาที่สายตาไม่ค่อยดีในการอ่านหนังสือแล้ว อันนี้ก็เข้ามาฟังกันได้นะครับ อี พี แรกนี้ขอเริ่มที่หนังสือเล่มนี้เลยครับ เป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ชื่อว่า The Invisible Boy หรือแปลเป็นไทยก็คือเด็กชายล่องหนนั่นเอง หนังสือเล่มนี้เขียนโดย Sally Gardner นะครับ และแปลโดยมยรมรินะครับ สามนักแปลจากเมืองจันทร์ เล่มนี้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกชายที่ชื่อว่าแซม ครอบครัวนี้ได้รับรางวัลไปเที่ยวดวงจันทร์ฟรี สอง สัปดาห์ จากบริษัทพาฝันนำเที่ยว พ่อแม่ต่างก็ดีใจนะครับ แต่พอนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่อนุญาตให้เด็กชายที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ขวบไปด้วย นั่นหมายถึงแซมนั่นเอง พ่อแม่ก็คิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจว่าจะพาแซมไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนที่ชื่อว่าบิลลี่ แซมก็ตกลง จนกระทั่งมาถึงวันที่ต้องออกเดินทางนักข่าวก็มารออยู่หน้าบ้านมีรถลีมูซีนคันใหญ่รอเลย คือเป็นข่าวดังทั่วโลกไปเลยก็ว่าได้ พ่อแม่ก็เตรียมกระเป๋าอย่างเรียบร้อย จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ปลายสายคือแม่ของบิลลี่ โทรมาบอกว่าตอนนี้บิลลี่ติดเชื้อไวรัสชนิดรุนแรงที่สามารถติดต่อได้ แซมคงไปค้างที่บ้านไม่ได้แล้ว พ่อกับแม่ก็เลยถอดใจตัดสินใจจะไม่เดินทางไปที่ดวงจันทร์ ขณะที่กำลังวางกระเป๋าลง เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น พ่อเดินไปเปิดประตู ก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าคนที่อยู่หน้าประตูก็คือ มิสซิสฮิลดาฮาร์ดบอททอม เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านกันนั่นเอง ฮิลดาเข้ามาถามว่าจะให้ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ไหมขณะที่ครอบครัวนี้ไม่อยู่ พ่อก็เลยบอกไปว่าคงไม่ต้องรบกวนแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปแล้วไม่มีคนดูแลแซม ฮิลดาก็เลยอาสาที่จะดูแลแซมให้ ทีแรกพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจลังเลอยู่ แต่แซมบอกว่าแซมโอเคแซมอยู่ได้ พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจให้แซมอยู่กับฮิลดา นักข่าวก็เลยยกย่องฮิลดาว่าเป็นเพื่อนบ้านผู้มีจิตใจดี ฮิลดารู้สึกเหมือนตัวเองได้ขึ้นสวรรค์เพราะมีสองสิ่งที่ฮิลดาปรารถนาก็คือ หนึ่ง มีชื่อเสียง สอง ร่ำรวยเงินทองนั่นเอง แต่คนที่แปลกใจที่สุดในการรับแซมเข้ามาดูแลก็คือเออร์นี่ฮาร์บอทอมซึ่งเป็นสามีวัยเกษียณของ ฮิลดานั่นเอง เออร์นี่ก็เลยถามภรรยาว่า ทำไมถึงรับเด็กมาเลี้ยง คุณไม่ชอบเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ใช่เหรอ ฮิลดาตวาดใส่สามีของตัวเอง พร้อมกับบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ฉันจะได้เจิดจรัสออกทีวีไปทั่วโลกอย่างนี้เหรอ ฮิลดายังบอกอีกว่าพ่อกับแม่แซมทำประกันชีวิตในการเดินทางครั้งนี้ไว้มาก ดังนั้นลองคิดดู ถ้าพ่อแม่เป็นอะไรไปหรือยานอวกาศเป็นอะไรไป คนที่ได้รับเบี้ยประกันคือใคร การสนทนากันของสามีภรรยาคู่นี้ แซมได้ยินทุกอย่าง แซมกลับขึ้นไปบนบ้าน นอนบนเตียง ร้องไห้ คิดถึงพ่อกับแม่ เฝ้ารอวันที่พ่อกับแม่กลับมา และแล้ววันที่พ่อกับแม่เดินทางกลับมาก็มาถึง แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อฮูสตันประกาศว่า ไม่สามารถติดต่อกับกระสวยอวกาศได้ ทุกคนต่างภาวนาว่าขอให้เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดด้านการสื่อสารเท่านั้น เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนในที่สุดบริษัทพาฝันก็ประกาศว่า กระสวยอวกาศได้หายไปจากวงโคจร คืนนั้นแซมนอนไม่หลับ เขาก็เลยเดินมาข้างหน้าต่างที่ไม่มีผ้าม่าน มองออกไปยังสวนหลังบ้าน รู้สึกว้าเหว่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แซมกลับมาที่เตียงพยายามจะข่มตาหลับ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังสนั่นที่ข้างนอก แซมลุกขึ้นมาที่หน้าต่างก็พบว่ามีบางอย่างส่องแสงอยู่ที่แปลงฟักทอง แซมเลยรีบย่องผ่านห้องของฮิลดาแล้วเดินไปที่เกิดเหตุ แล้วแซมก็ได้พบกับอะไรสักอย่างที่ดูคล้ายเครื่องล้างผัก ขณะที่กำลังคิดอะไรหลายๆอย่าง ก็มีมนุษย์ต่างดาวตัวจุดเขียวๆเดินมาทักทาย ทั้งสองแนะนำตัวกัน มนุษย์ต่างดาวบอกว่าชื่อสปลอต แล้วบอกว่าตัวเองมาจากดาวเคราะห์สิบห่วง เพื่อมาเอาซอสมะเขือเทศ ห้าสิบเจ็ด กลับไปเป็นของขวัญให้แม่ เพื่อเป็นการอรุณสวัสดิ์วันเกิด คือภาษาของสปลอตเนี่ยก็จะแปลกๆกว่าชาวโลกสักหน่อย แซมก็เลยแนะนำให้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อยานอวกาศของสปลอต เกิดพังขึ้นมา สปลอตเลยบอกว่าต้องซ่อนยานเอาไว้ที่นี่ก่อน โดยทำให้โปร่งแสงหรือทำให้ล่องหนนั่นเอง แต่ยังไม่ทันที่จะซ่อนยาน แสงไฟในบ้านก็สว่างขึ้น ผ้าม่านถูกเปิดออก สปลอตไม่เคยเห็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน แต่แซมก็เลยบอกว่านั่นน่ะฮิลดาฮาร์ดบอทอม สปลอตบอกให้แซมหายตัว แซมยืนงงๆ เพราะไม่มีคนไหนในโลกที่สามารถหายตัวได้ ตอนนั้นเองแซมรู้สึกว่าเหมือนสปลอตเอาอะไรมาจิ้มที่ขา แล้วร่างของแซมก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือแค่รองเท้าแตะ เมื่อเออร์นี่กับฮิลดามาถึงสวนก็ไม่พบกับใครทั้งนั้น ยกเว้นเครื่องล้างผักอันหนึ่ง สปลอตพยายามจะติดต่อกลับไปยังดาวสิบห่วง แต่ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ ส่วนแซมก็สงสัยว่าสปลอตทำให้เขาหายตัวได้ยังไง สปลอตเลยบอกว่าเขาใช้แผ่นแปะล่องหนที่ตอนแรกตั้งใจจะแปะไปที่ยานของตัวเอง แปะให้แซมแทน เพราะว่าตอนนั้นตกใจกลัว เช้าวันต่อมาแซมก็พบว่าตัวเองกลับเป็นปกติเหมือนเดิม แซมเดินลงไปข้างล่าง ฮิลดาบอกว่าวันนี้จะพาแซมไปเที่ยวทะเล ให้แซมขึ้นไปเก็บของ แซมบอกว่าแซมไม่อยากไปเผื่อพ่อแม่กลับมา ฮิลดาก็เลยบอกว่าพ่อแม่ของแซมจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ให้แซมรีบทำใจให้เร็วที่สุด แล้วก็ขึ้นไปเก็บของไปเที่ยวด้วยกัน แซมรู้สึกข้างในร้อนเผา แต่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันร้องไห้ต่อหน้าฮิลดาแน่นอน เขาขึ้นไปข้างบนเจอสปลอต และเล่าเรื่องราวว่าฮิลดาจะพาไปเที่ยวทะเล แถมยังบอกอีกว่ายานอวกาศของสปลอตอยู่บนรถของฮิลดาเรียบร้อยแล้ว สปลอตก็เลยจำเป็นต้องเดินทางไปเที่ยวทะเลกับแซม หลังจากขับรถมาครึ่งค่อนวันในที่สุดก็มาถึงที่พัก บังกะโลดูซึมเศร้าและมีกลิ่นอับ ดูแล้วข้างในคงเย็นเยือกยิ่งกว่าข้างนอกเป็นแน่ๆ แซมคิดว่าจะมีใครที่บ้าพอที่จะมาพักผ่อนในที่แบบนี้ นับตั้งแต่แซมอยู่กับครอบครัวฮาร์ดบอททอมมา นี่เป็นครั้งแรกที่แซมรู้สึกว่าตัวเองมีเพื่อน เพราะว่ามีสปลอตอยู่ด้วยนั่นเอง แซมเล่าเรื่องพ่อกับแม่ให้สปลอตฟัง สปลอตบอกว่าพ่อกับแม่คงยังไม่ตายหรอก อาจจะติดอยู่ในกรอตเตอร์ก็ได้ แซมทำหน้างง ส่วนสปลอตก็งงเหมือนกันที่แซมไม่รู้จักกรอตเตอร์ สปลอตก็เลยอธิบายต่อไปว่ากรอตเตอร์มีสีดำเหมือนอวกาศจึงยากที่จะมองเห็น รูปร่างกลมใหญ่ ฉายแสงที่มาจากไฟเมทริกเซลล์ มันจะอ้าปากล่องลอยและคอยกลืนทุกอย่าง ที่ดาวสิบห่วงของเขาก็เลี้ยงกรอตเตอร์ไว้เพื่อดูแลดวงดาว แซมก็เลยถามต่อไปว่าแล้วยานจะรอดไหม สปอตบอกว่าในพุงของกรอตเตอร์อาจจะสั่นๆโยกๆ เดี๋ยวสปอตจะส่งข้อความไปถามพ่อกับแม่ให้ แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ และปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือ ยานของสปอตเสียหายหนักเพราะฮิลดาเอาไปใช้ล้างผักเสียแล้ว รุ่งเช้าต่อมาฮิลดารู้สึกใจไม่ดี รู้สึกหงุดหงิด ก็เลยไล่แซมออกไปเล่นข้างนอกทั้งๆที่ฝนตก แซมออกไปหลังบ้าน พบเออร์นี่กำลังเล่นอะไรสักอย่าง แซมก็เลยถามเออร์นี่ว่านั่นคืออะไร เออร์นี่บอกว่านี่คือวิทยุประชาชน บางครั้งมันสามารถรับสัญญาณวิทยุได้ไกลถึงรัสเซียเลยทีเดียว ขณะที่กำลังคุยกันอยู่เออร์นี่สังเกตว่ามือของแซมเริ่มหายไป แซมกลับขึ้นไปหาสปลอต พอไปถึงสปลอต สปลอตสังเกตว่า แซมได้ล่องหนอย่างสมบูรณ์แบบเสียแล้ว สปลอตรู้สึกกระสับกระส่ายที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับแซม พลางโทษตัวเองว่าตัวเองไม่น่าแปะแผ่นล่องหนให้กับแซมเลย เพราะแผ่นล่องหนนี้เอาไว้ใช้กับยานอวกาศ แซมบอกว่าไม่เป็นไร เป็นเรื่องดีเสียอีก เพราะนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้แก้แค้นฮิลดาให้ช็อกไปเลย แซมรีบลงไปในห้องครัว แล้วกล่าวทักทายเออร์นี่กับฮิลดา ทั้งสองต่างตกใจที่ได้ยินเสียงคำทักทายมาจากหมวกและกางเกงเท่านั้น ฮิลดาเครียดเป็นอย่างมากเพราะนี่ไม่ได้อยู่ในแผนการของหล่อนเลย และที่สำคัญคุณเมารินคุก เจ้าหน้าที่ประกันของบริษัทพาฝันนำเที่ยว ได้เคยบอกไว้ว่าถ้าเมารินได้พบกับแซมเมื่อไหร่ ฮิลดาก็จะได้รับเงินประกันทันที คืนนั้นฮิลดานอนไม่หลับ เดินกลับไปกลับมาอยู่ห้องนั่งเล่น จู่ๆภาพที่ติดผนังอยู่ก็หล่นลงมา ตุ๊กตาหมาจีนก็วิ่งเล่นอยู่บนหิ้งเหนือเตาผิง แน่นอนแซมกำลังสนุก สปอตที่ล่องหนอยู่ก็เข้าไปจี้ที่ขาของฮิลดา ฮิลดาร้องลั่น เออร์นี่ได้ยินก็เลยเดินเข้ามา แต่เออร์นี่ก็ต้องเข่าอ่อนเมื่อพบว่าเก้าอี้กำลังลอยอยู่ตรงหน้าของเขา เออร์นี่บอกว่านี่คือบ้านผีสิง แต่ฮิลดาไม่เชื่อเพราะรู้อยู่แล้วว่านี่คือ ฝีมือของแซม วิทยุส่งเสียงประหลาด สปอตกำลังหมุนหาคลื่น พร้อมกับพูดภาษาประหลาดที่แซมฟังไม่รู้เรื่อง และสปอตก็บอกว่าเขาได้ข่าวจากทางบ้านแล้ว แม่บอกว่ามีกรอตเตอร์ป่วย น่าจะมีอะไรเข้าไปติดในช่องท้องเป็นแน่นอน ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังเดินทางไปที่นั่น วันต่อมาเมารินคุกจากบริษัทพาฝันนำเที่ยวได้โทรเข้ามา เพื่อที่จะบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาเพื่อพูดคุยเรื่องอนาคตของแซม ฮิลดาฮาร์บอททอมรู้สึกกระวนกระวาย ไม่รู้จะเอาใครมาให้ฮิลดาดู เพราะตอนนี้แซมก็ยังล่องหนอยู่ แซมก็เลยเสนอว่าบางทีถ้าฮิลดาทำดีกับแซม แซมอาจจะกลับคืนร่างเดิมก็ได้ ฮิลดาก็เลยจำใจทำตามคำสั่งแซม โดยแซมได้จด list สินค้าที่อยากได้ รวมถึงซอสมะเขือเทศหนึ่งโหลเพื่อสปลอตด้วย ฮิลดากลับมาถึงพร้อมทั้งโยนถุงใบหนึ่งให้แซมพร้อมบอกว่าให้นำของที่อยู่ในนั้นมาสวมใส่ ของในนั้นก็มีหมวกคลุมหน้าทำจากขนสัตว์ ถุงมือสลับสี แว่นกันแดด แล้วก็ปากพลาสติกของปลอม แซมใส่แล้วหัวเราะไม่หยุดเมื่อเห็นตัวเองในกระจก ทีนี้เขาก็น่ากลัวสมบูรณ์แบบแล้ว ยังกับจะไปปล้นธนาคารเนี่ย จากการพูดคุยกันระหว่างแซมกับสปอตทำให้รู้ว่าสปอตอายุไล่เลี่ยกับแซม นี่เป็นครั้งแรกที่สปอตเดินทางมายังดาวโลกคนเดียว แซมเริ่มใจไม่ดีเรื่องแผ่นแปะล่องหนเลยถามสปอตว่าเคยแปะให้ใครมาก่อนไหม สปอตบอกว่านี่เป็นการมาโลกมนุษย์ครั้งแรก ดังนั้นจึงไม่เคยแปะให้มนุษย์คนไหน และที่สำคัญแผ่นแปะเนี้ยเอาไว้แปะกับยานอวกาศ ไม่เคยแปะกับมนุษย์และไม่รู้ว่าผลข้างเคียงคืออะไร แซมรู้สึกตื่นตระหนก เพราะการล่องหน สองสาม วันมันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าให้ล่องหนตลอดชีวิตคงไม่สนุกแน่ แต่สปอตก็บอกให้สบายใจได้ เพราะต้องมีสักคนที่ดาวสิบห่วงที่รู้จักวิธีแก้อย่างแน่นอน พอพูดเสร็จก็บอกว่าคิดถึงพ่อกับแม่จัง แซมก็เลยบอกว่าแซมเข้าใจ เพราะแซมก็คิดถึงพ่อกับแม่เช่นกัน รุ่งเช้าวันที่เมารินคุกมาเยี่ยมแซม ฮิลดาให้แซมนั่งที่โซฟาเดี่ยว เอาผ้าคลุมขาไว้ เมื่อเอนี่เห็นแซมนั่งสวมหมวกคลุมหน้าใส่แว่นดำและติดปากปลอมถึงกับสะดุ้งโหยงเลยทีเดียว เมื่อเมารินคุกมาถึงถึงกับผงะกับสภาพที่พักอันซอมซ่อและเหม็นอับ ฮิลดาเดินออกไปรับเมาริน ฮิลดาอธิบายว่าตัวเองดูแลแซมได้ดีขนาดไหน พร้อมกับบอกอีกว่า แซมชอบใส่หมวกคลุมหน้าไปนั่งในที่มืดๆอีกด้วย เมารินถามแซมว่าชอบที่นี่ไหม แซมไม่ทันได้ตอบ ฮิลดาก็ขัดขึ้นว่าเมารินถามคำถามที่มันมากเกินไปเหมือนดูถูกตัวเอง เมารินหยิบรูปแซมออกมาจากกระเป๋า พร้อมกับเดินไปเพื่อที่จะไปเปิดผ้าม่านออก และขอให้แซมเปิดหมวกคลุมหน้าให้ดู ฮิลดาพุ่งเข้าขวางหน้าต่างบอกว่าแซมเจอเรื่องราวมาเยอะแล้วทำไมต้องมาตอบคำถามอะไรอย่างนี้ มารินพูดอย่างเหนื่อยหน่ายบอกว่านี่ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ เธออยากให้ทุกอย่างมันจบโดยเร็วที่สุด ขณะที่มารินกำลังคุยเรื่องเงินประกันที่ฮิลดาจะได้รับ เออร์นี่ก็เข้ามาประกาศว่ากระสวยอวกาศติดต่อกลับเข้ามายังโลกได้แล้ว และดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ของแซมจะปลอดภัย ฮิลดาโมโหสามีของตัวเองมาก เดินไปทุ่มวิทยุของเออร์นี่ลงพื้นอย่างแรง พร้อมกับหันมาด่าทุกคน และสั่งให้แซมเลิกหายตัว แต่แซมก็ปฏิเสธและบอกว่าจะเปิดโปงความชั่วและตัวตนที่แท้จริงของฮิลดาให้ทุกคนได้รับรู้ และขณะนั้นเองสปลอตก็เดินเข้ามาในสภาพที่ไม่ได้ล่องหน ทำให้ฮิลดากระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้อย่างรวดเร็ว เพราะคิดว่าสปอตคือปีศาจหนู ฮิลดาสั่งให้เออร์นี่จัดการกับสปลอต แต่เออร์นี่ปฏิเสธ ด้วยความคิดที่ว่าขนาดเด็กตัวกระเปียกกับมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วยังไม่กลัว แล้วทำไมเขาต้องกลัวฮิลดาด้วย เออร์นี่บอกกับฮิลดาว่า ครั้งนี้เธอทำมากเกินไป และเขารู้สึกสมเพชตัวเองที่ไม่กล้าห้ามเธอ สปอตก้าวออกมาพร้อมกับยื่นมือน้อยๆออกมาข้างหน้า มีแสงสีเขียวพุ่งออกมาจากปลายนิ้ว แล้วหน้าของฮิลดาก็กลายเป็นสีชมพูเผือด จากนั้นก็มีตุ่มสีเขียวผุดขึ้นมาเต็มใบหน้าของฮิลดา ฮิลดาตกใจ รีบวิ่งไปคว้าเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าใส่เสื้อโค้ทวิ่งออกนอกประตูทันที ทีวีทุกช่องคืนนั้นรายงานการกลับมายังโลกได้อย่างมหัศจรรย์ของกระสวยอวกาศ ผู้เชี่ยวชาญต่างพากันถกเถียงกันใช้ทฤษฎีต่างๆ นานามากมาย แต่ไม่มีใครพูดถึงดาวเคราะห์สิบห่วงและกลอตเตอร์เลย สปลอตพยายามซ่อมยานของตัวเองยังไงก็ไม่สำเร็จ แซมก็เลยบอกว่าเขาเคยเห็นพ่อเคาะไปที่ตัวเครื่องอะไรที่มันเสีย แล้วมันก็กลับมาใช้งานได้ แล้วแซมก็ตบไปเบาๆที่ส่วนบนของยานอวกาศ แล้วยานอวกาศก็สว่างขึ้น พร้อมกับฉายแสงสีรุ้งออกมาอย่างสว่างไสว มีเสียงพูดภาษาที่แซมไม่เข้าใจออกมาทางวิทยุในตัวยาน สปอตบอกว่านั่นคือเสียงพ่อของเขา คืนนั้นมียานอวกาศขนาดใหญ่กว่ามากๆ ลงมาจอดที่สวนหลังบ้าน พร้อมกับพ่อแม่ของสปอตที่ตื่นเต้นดีใจที่ได้เจอลูกอีกครั้ง สปอตแนะนำแซมและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับแซมให้ฟัง พ่อของสปอตยื่นมือออกมา แสงสีฟ้าแวบส่องไปที่แซม แล้วทันใดนั้นแซมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แล้วครอบครัวของสปอตก็ล่ำลาแล้วก็จากไปพร้อมกับซอสมะเขือเทศ จากนั้นไม่นานตำรวจก็มาเคาะประตูบ้านดังสนั่น และก็เป็นเมารีนนั่นเองที่เป็นคนแจ้งความ เนื่องจากเจอความไม่ชอบมาพากลของครอบครัวฮาร์ดบอททอม ตำรวจพาแซมกลับบ้านอย่างปลอดภัย เออร์นี่ถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพัก ส่วนฮิลดาถูกจับขณะที่กำลังจะบินไปมายอร์กา ครอบครัวฮาร์ดบอททอมถูกตั้งข้อหาลักพาตัวและหลอกเงินผู้อื่น ฮิลดาถูกตัดสินให้จำคุก ส่วนเออร์นี่ได้รับการตักเตือนและปล่อยตัวออกมา ผู้พิพากษาเห็นว่าเขาทำความผิดเนื่องจากกลัวภรรยามากเกินไป เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวของแซมเด็กชายล่องหน ก็หากใครชอบใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาท่านใด อยากฟังหนังสือเล่มไหนประเภทไหน คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็มาเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ